สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดครับ บ้านนี้ เอ้ย อาจารย์ยะเฮ็ดหยังเนาะบ้านเนี่ย พี่น้องเอ๋ย ออกแสงอีกแล้วครับมื้อนี้ ออกแสงอีกแล้วอาจารย์ยะแม่ ออกแสงแล้ว โอ้ จนไอ้ตุ้ยว่าลายตาพี่น้องเอ๋ย โอ้ ของแท้อีหลีวะ ใส่เบิ่งดู เป็นจั่งใดบ่ อุ้ย พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่ อุ้ย อาจารย์ยะวะ เข้าท่าของเราอีหลีวะ เข้าท่าของเราอีหลีวะ เราไลฟ์สดอยู่ครับ แต่ว่าเฮาสิลอยถ่ายคลิปเรา บู๊ย เข้าท่าของเราอีหลี โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ ปูดปีดปาดโพด ปาดโธ่ พุ้นน่ะ สโมก โอ้ย ข้อยสิตายแล้วสโมกละมื้อนั้น แม่มัน แม่มันบัดนี้ โอ้ย อาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์ครับ ไหลถ่ายคลิปเรา <laughs> ก็ไหลถ่ายคลิปจารย์ ก็ไหลถ่ายคลิปจารย์ยะครับ ก็ไหลถ่ายจารย์ยะทำงาน งามของเราอยู่นี่พี่น้อง โอ้ ดีมาก แต่ว่าแบงค์มาสเตอร์ดีไซน์จักไปไสบุ แบงค์มาสเตอร์ดีไซน์ไหม นอนแล้ว โอ้ ปล่อยให้จารย์ยะมาคุมผู้เดียวเว้ย
รอรถแห่มาเราไปทำที่ไปลอง ลองว่าให้เปิดใจเราดู
โอ้ ไฟเต็มมันกู้ห้องนี่ก็งามนี่แหละเนาะ ว่าเป็นเสียงอีสานเก่าวะ นะ โอ้ เข้าท่าของเราครับ มือไฟมือหนึ่งเลย ยกให้เป็นมือไฟมือหนึ่งเลยครับ แม่น พุ้นน่ะ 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 โอ้ ออกแสงแล้วบัดนี้ จื่อบ่บัดนี้ นี่มัน มันคาหกล้อเนาะ บ่ซั้นมันสิภาพมันสิงามกว่านี้อยู่ เนี่ย พู้นน่ะ โอ้ย ของแท้อีหลีว่ะ กันยะว่า พู้นน่ะ เนี่ย บ่ธรรมดาเว้ย จากรถแห่มาพี่น้อง บรรยากาศฝนตกครับ ที่โดมสาวน้อยเฮาฝนตกตอนเนี้ย พู้นน่ะ หาไต้อึ่งบ่ฮึ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้อยู่พี่น้อง ชาร์จแบตไว้อยู่ บรรยากาศรอบๆ โดมเฮาตอน โหดท่าดีวะ อาจารย์ยะจัดให้ดีวะงานนี้วะ พู้นน่ะ สวยมากครับ สวยมาก เป็นไฟที่งามมาก ว่ามันอยู่ในเธควะ ว่ามันอยู่ในผับ ไฟผับก็บ่งามปานนี้ ว่ามันคอนเสิร์ตพี่น้อง นี่ก็ยังเปิดบ่เบิดเด้อครับ เปิดบ่เบิดทุกโตเด้อนี่ ไฟยังขึ้นบ่เบิดครับ ไฟยังตั้งหน่อยเดียว ยังอีกส่วนหนึ่งอยู่ใต้เวที ใต้นั่งร้าน บ่ทันขึ้นเบิดอยู่ ผู้ใดยืนอยู่หั่น ปลามดบ่ น้ำหงพี่น้อง ย่างตากฝนเลย ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะ มาบ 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 เนี่ย เข้าท่าของลาวอีหลีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเบิ่งไฟล้วนๆ เลยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งไฟอาจารย์ยะล้วนๆ เลยคลิปนี้ บ่มีอันอื่นแอบแฝงเลย พาเบิ่งแต่ไฟอย่างเดียวเลย โอ้สวยมากเลยสวยมากเลย สวยมากเลย คุณน่ะ โอ้จนไล่ตาคือไอ้ตุ้ยวายหลีครับ จนวินไหม ไปพาไปเบิ่งการทำงานของจันยะจังหน่อย โอ้บอดไฟไหม้ได้นี่พี่น้อง เออคือเฮ็ดเป็ดวะ <laughs> อันไหนมาบมาบเขาให้เนี่ย โอ้คักของเราอีหลีพี่น้อง จารยะมาสเตอร์ดีไซน์ครับ มือไฟสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา ฝนตกตอนนี้ เหลือพอยิบๆแล้วครับแต่ว่าวังหนึงนี่ฝนลิ้นวะอันวังหนึงนี่ฝนตกหนักวะ โอ้ยห้อยล้อรถพระเอกต้นไหม เฮ็ดจังได๋คือขึ้นมาได้เนี่ย มุนนะยะแกนี่ น่ะห้อยล้อรถพระเอกต้นไหม เฮ็ดจังได๋จะขึ้นมาได้เนี่ย โอ้ย ว่าเป็นไฟเดอะวอยซ์วะ ไฟรายการทีวีกับว่าปาน เอาทาของเราอีหลีครับ สุดยอดมากเลยอาจารย์ยะ ขนาดเพิ่งไปพูดโอ้โคตรสวยเลย โคตรสวยเลยพี่น้อง ขอทาของเราอยู่ครับ ไฟยังเหลืออีกเพียบครับ เลยที่ไฟ เวที เหลืออีกเพียบเลย นี่หลังเวทีก็สิประมาณนี้ โอ้ย สวย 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 บอกได้เลยว่าสวย โอ้ย บอสโจย่างมาแล้ว บอสโจก็ไปกับเสี่ยนนท์ อ่ะ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็จะไว้เท่านี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับผม